จังหวัดตากนะครับเนาะ
เนี่ย
โทรศัพท์ เดี๋ยวได้ละ นี่นะครับ อ่ะ โอเค นะครับนี่ครับ แล้วก็กำลังจะ มุดอุโมงค์นะครับอุโมงค์ถ้ำนะครับนะนี่เขาอาจจะมืดหน่อยนะครับ ช่อง เสียธงนะครับอาจจะมืดหน่อยนะครับนะ เอ้ย เวียนแสงโอ้โหนะครับนะสุดยอดมากเลยนะ
สุดยอดเลนเจอร์เลย
เอ็กเลนเจอร์เลยนะครับ ระวัง น้องเขาก็บริการดีมากเลย
เรามีไกด์ค่ะมีไกด์
โอ้ยถ้าเรามาเองไม่ถูกหรอกนะครับนะต้องแนะนำนะครับนะแนะนำให้
เขาไม่ให้เข้าคนเดียว
มีน้องๆนะครับมี ชาวบ้านนะครับให้พาเข้ามานะเพราะว่าไม่งั้นมาไม่ถูกแน่เลยนะครับเนาะ นี่ครับ ไม่งั้นมาไม่ถูกแน่ระวังระวังระวัง ระวังระวังระวังไม่งั้นเรามาไม่ถูกนะ อันนี้ก็ต้องให้ ชาวบ้านนะหรือน้องๆเขานะครับให้ มา คอยดูแลนะมาพาไปนะเพราะว่าอย่างเงี้ยนะเราก็ไม่รู้ว่าตรงไหนน้ำลึกนะตรงไหนน้ำลึกน้ำตื้นนะน้องเขาก็จะรู้นะว่าเราจะไปทางไหนกัน
มาเองไม่ได้หรอก
นะ
เขาไม่ให้เข้าแน่เลยนะเขามาคนเดียวมาเองอ่ะเข้าไม่ได้
ถ้าไม่เข้ามาก็ไม่รู้นะครับว่าเขาจะสวยแบบนี้
เพราะว่า ถ้ามาได้ก็คือแค่น้ำมาแล้วก็ถอยกลับ
นี่
<laughs> มาชมน้ำแล้วถอยกลับระวังหิน
ก็จะดูเข้ามา ก็ได้เที่ยว นะ น้องเขาก็จะแนะนำว่า น้ำตรงไหนนะครับ
ถ้าหน้าฝนนี่คือเข้าไม่ได้น้ำท่วมเยอะเลย
น้ำลึก น้ำลึกน้ำตื้นอยู่ตรงไหนนะครับนะ นี่ก็ทำนะ เขาก็จะพาเรามา ลึกไหม ทางนี้ไหม นี่นะข
น้องบอกให้ขึ้นตรงนี้
นาดคน
ต้อง
พื้นที่นะครับนะต้องให้คนพื้นที่นะครับที่ นี่ครับต้องให้คนพื้นที่นะครับพามา
ต้องไกด์
ระวังหินบาดเด้อจับก่อนที่จะย่างขาลงไปอ่ะให้เอาขายิงเยงเลยได้ไม่เป็นไร ก่อนที่จะอันนั้นเหยียบให้เอาขาเนี่ยมันหินคมนะ
ระวังหินคมนะหินคมนะ
หินคมนะ หินคม
ระวังหินคมตรงนั้นน่ะมันยังมีก้อนหินอยู่
ไม่เป็นไร
เจ๊เหมือนเจ๊น่ะเจ๊
ค่อยดูตามเจ้าไงว่าเจ้าหินคมค่อยก็จะเนี่ยไปทางนี้ทางนี้
เอาขาย่างลงไปก่อน
ยกขา
โอเค
ยกขา
ถ้ารู้สึกคมก็ถอยขา เดี๋ยวหินจะบาดเอา มันก็ต้องรอนะครับ
หินคมมากเลยเดี๋ยวนี้ต้องทำสะพานแล้วมันเข้ามา
เนี่ย
ตรงนี้
ตรงนี้น่าจะลึกเดี๋ยวให้น้องเขา
หรือว่าลอง
นั่นแหละลงร่องไปเลยลึกไม่เป็นไร
ลองน้ำดีกว่าเนาะ ลองน้ำ
เอาปลอดภัยไว้ก่อน
ขายาว
ไป
ใช่เสียงทางน้ำใช่เลย
นี่ครับไปต่อนะครับ ก็ต้องให้ น้องๆนะครับชาวบ้าน
หรือว่าไม่ค่อยมีใครมา เขาย้อนกลับหรือเปล่า
น้องๆชาวบ้าน
เขาน่าจะย้อนกลับเขามาทำสะพาน
เขา ไอ พามานะครับ เดิน
แล้วก็เดินพี่
นะไปทาง
ที่ทำนี้เลย
ค่อยๆเดินเด้อนะครับนะ ค่อยๆเดินเด้อ adventure เลย
มีเสียงน้ำจริงด้วย
อันนี้คือไต่เขาของจริงนะครับ <laughs> ไต่เขาของจริงนะ เอ้ยคลิปนี้อาจจะ
ตรงนี้มันลึกนะครับพี่ระวังนะ
หนึ่งสอง โอเค ผมกิดเดี๋ยวไปถ่ายคลิปให้ ลื่นนะลื่นนะระวังด้วย โอ้
โอ้ เสียงน้ำมาตรงนี้เลย
ได้มานอ
ได้แล้ว
ได้มานอนะครับ นะครับ
โอเค
สมบุกสมบัน
นักปีนเขาครับ
นะฮะคลิปนี้อาจจะยาวนะครับนะยาวหน่อยนะครับก็
เย้เราคือผู้พิชิต
เสียธงพากินพาเที่ยวนะครับ นี่คือถ้ำ
เย้เราคือผู้พิชิต ในที่สุดเราก็ ออกได้แล้ว
ก็ถึงปากถ้ำแล้ว ถึงปากถ้ำแล้วนะครับนะ ไปกันต่อ นี่ครับ เราก็มาถึงปากถ้ำแล้วนะครับนะ อาจจะมีเสียงก็แก๊กก็แก๊ก
อ๋อไม่
เพราะว่า
โอเคค่ะยังไม่ถึง
ทางที่เรา เดินไปนะครับนะนี่ครับ
เพิ่ม
นี่ครับ นี่ครับของ ชาวบ้านนะครับนะต้องให้ชาวบ้านนะครับนะเขานำทางนะครับนะ ให้เขานำทางมานะครับนะ เพราะว่าถ้าเรามาเอง คงจะมาไม่ได้นะครับ คงจะมาไม่ได้นะ โอเค เดินทางคงจะมาไม่ได้นะ เดี๋ยวได้ไหม เอามือมาข้างหนึ่ง ได้ไหมเราตกน้ำ เอามือมานี่ข้างหนึ่งก่อนแล้วก็จับไป ก็ ไม่ยากก็ไม่สวยนะครับ ไม่ยากก็ไม่สวยนะ ต้องทำมา นี่เราก็ โอ้อยากให้เพื่อนๆได้เห็นนะครับว่า วิวเป็นแบบไหนนะครับ นี่นะครับอาจจะยาวนะนี่นะครับ คลิปแบบนี้นะสวยๆแบบนี้นะ เลยดูสวย ได้เหมือนกัน คลิปนี้อาจจะยาวหน่อยเด้อนะครับ เป็นคลิปที่ ต้องการความสวยงามนะ ช่องของเสี่ยธงพากินพาเที่ยวนะครับนะที่ว่า
เท้าหนูน้อง รองเท้า โอเคขอบคุณครับ
ใส่รองเท้าเลยเหรอ
รองเท้าเลยไม่มีน้ำแล้ว
ใส่รองเท้าแล้วนะครับนี่เดี๋ยวนะ รองเท้าเราถอดรองเท้านะ ถอดรองเท้ามาโอ้ยเดินสบายเยอะเลย นี่ครับ นี่ครับ ก็
ไม่รอรองเท้าตัวเองอ่ะ
เป็นคลิปที่
ล้างขาก่อนนะ
พามาดูถ้ำนะครับ พามาถ้ำนะ โอเคครับผมวันนี้คลิปของเสี่ยธงพากินพาเที่ยวนะคอยติดตาม
พี่ รองเท้าไง ล้างขาตรงนี้
คลิปของเสี่ยธงพากินพาเที่ยวด้วยนะครับนะเสี่ยธง พามานะครับนะวันนี้ก็ ที่ ถ้ำแม่อุสุนะครับนะวันนี้ครับ นะมากับน้องๆเขา น้องๆเขา พาเข้ามานะกับภาพบรรยากาศนะ สวยงามนะครับนะวันนี้ก็
เป็นร้านเท้าก็ได้
เขาเรียกอะไรนะ เข้ามาชมถ้ำกันเรียบร้อยนะครับวันนี้เสี่ยธงพากินพาเที่ยวก็ ขอจบคลิปเท่านี้นะครับก็กำลังจะเดินทางไป ที่จอดรถนะครับนะก็สวัสดีนะครับทุกคนทุกท่านที่เข้ามา รับชมคลิปนะแล้วก็เข้าหามากดติดตามนะ กดติดตามเนาะ กดติดตามให้เสี่ยธงนะครับเสี่ยธงพากินพาเที่ยวด้วยนะครับนะ
แต่ว่า ถ้าเป็นลาตรงนั้นก็ได้
นี่ กดติดตามเสี่ยธงพากินพาเที่ยวด้วยนะครับวันนี้เสี่ยธงไปแล้วบ๊ายบาย